ทุกคน ศูนย์ตรวจสุขภาพสยาม บริการตรวจสุขภาพฟรี ตรวจฟรีความดันโลหิต เบาหวาน การทำงานของไต ค่าดัชนีมวลกายบ่ กรุณางดน้ำอาหารหลังเที่ยงคืน ตรวจบริเวณวินมอไซค์ แล้วก็เกาะกลางเนาะ ท่านใดมีความประสงค์อยากจะตรวจโปรแกรมสุขภาพเพิ่มเติม สามารถขอคำแนะนำได้ โอ้ ทำไมมันดีจังเลยค่ะทุกคน ตรวจสุขภาพฟรี ทั้งเบาหวาน ความดันโลหิต อุ้ย ดีจัง
ยาคุมน้ำตาล
สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ทุกคนคะ โอ้โห เมืองไทยนี่มันดีจริงๆ เลยค่ะ เนาะ ก็อยู่ในคอนโดออนที่ออนให้เห็นนะทุกคน ก็จะมีตรวจสุขภาพฟรีเนาะ คือแบบทั้งเบาหวาน ความดัน แล้วก็โรคไตเนาะ แล้วก็อะไรด่วนค่าดัชนีอะไรมวลกายนี่แหละ ออนก็ไม่เข้าใจ อ่านก็แบบอ่านผิดอ่านถูกค่ะทุกคน คือออนแบบ แต่ว่าออนก็เห็นอยู่นะ ครั้งหนึ่งที่เขามาตรวจตรงวินมอไซค์อะเนาะ แบบเหมือนคล้ายๆ ว่าเขาลงพื้นที่อย่างเงี้ย ดีจังเลยค่ะทุกคน เราจะได้รู้ว่าเป็นอะไร มีความดันสูงหรือเปล่า อะไรอย่างโน้นอย่างนี้ อยู่ประเทศไทยนี่มันดีจริงๆ เป็นคนไทยนี่แบบมีอะไรมาตรวจให้ฟรีถึงที่บ้าน หรือว่าถึงที่ทำงานเนาะ แบบเนี้ยก็คงดีนะคะทุกคน เพราะว่าบางคนก็อาจจะไปไหนไม่ค่อยได้เนาะ แบบบางครั้งแบบเราเดินไกลก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนรวยเนาะ คนที่เขาอยู่ในคอนโดอะค่ะทุกคน ถึงขั้นว่าไม่ใช่ว่าเป็นคนรวยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่ามาตรวจให้ฟรี ออนเห็นแล้วออนบอกว่าอยากให้ที่บ้านออนมีแบบนี้จัง เพราะว่าจะได้ไปตรวจเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งแบบปู่ย่าตายายเงี้ยไปตรวจดู เพราะว่าถ้าเราจะไปตรวจในโรงพยาบาลที่ลาวมันก็คงได้เสียค่าใช้จ่ายอะเนาะทุกคน แต่ว่าออนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าปัจจุบันเนี้ยเขาลงตรวจลงพื้นที่หรือเปล่าเนาะ แล้วล่าสุดนะคะทุกคนเนาะ คุณแม่ของแฟนเนาะ เขาก็เป็นเบาหวานค่ะทุกคน ออนก็ละยาลดน้ำตาลเนี้ยค่ะทุกคน คืออยู่ที่บ้านน่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะทุกคน อยู่ที่บ้านน่ะ 30 เม็ดต่อ 200,000 กีบ หรือว่าประมาณ 100 กว่าบาทเนาะค่ะทุกคน อ่ะ ไม่ 100 สิ 200 กว่าบาทค่ะทุกคน แต่ว่าที่นี่รู้ไหมคะเท่าไหร่ แผงละ 14 บาทค่ะทุกคน ออนตกใจมาก ทำไมประเทศไทยแบบยาอะไรมันถูกขนาดเนี้ย ทำไมที่ลาวเรามันแพงอ่ะ คือออนแบบตกใจเลยอ่ะ เนี่ยคือสามอันเนี่ย ถามน้องสาวแล้วเนาะ ถามน้องสาวว่าเท่าไหร่ เพราะว่าแม่แฟนเขาก็เป็นเบาหวานเนาะค่ะ เขาก็จะกินยาพวกลดน้ำตาล แต่ว่าเขาก็ควบคุมการกินนะคะทุกคน แต่ว่าที่เราคืองงมาก อันนี้คือแผงละ 14 บาทค่ะทุกคน ทำไมมันถูกจังเลยอะ แบบออนอยากรู้ว่าทำไมมันแบบว่ายังไงอะ เขาไม่ได้เสียค่าอะไรหรอ หรือว่ามีแบบรัฐช่วยเนาะ เพราะว่าส่วนมากอาจจะเห็น แต่ว่าบางครั้งออนก็เห็นนะ บางโรงพยาบาลน่ะ เขาก็แจกให้เฉพาะคนไทยใช่ไหมคะ เขาแจกให้คนไทย แต่ว่าออนก็ไม่เคยไปหรอกว่าเราเป็นไข้หรือว่าเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นอะไร เห็นราคายาที่ประเทศไทยแล้วมันตกใจค่ะทุกคน ไม่น่าล่ะ บางคนน่ะ เขาจะซื้อยาแล้วก็จะมีพี่สาวเนาะ ก็คือว่ายังไงอะ พี่สะใภ้เนี่ยแหละค่ะทุกคน เขาก็จะซื้อยาแก้ท้องอืด ยาโน้นยานี้ เวลากลับบ้านน่ะ เวลากลับบ้านเขาก็จะซื้อไป คือออนอยากบอกนะคะว่า ถามว่า เขาก็ถามนะ ที่ออนไปอ่ะ เขาก็ถามว่า คุณแม่เป็นอะไร ก็บอกว่าอยากได้ยาลดเบาหวานเนาะ ก็เอายาให้เขาดู เขาบอกว่ามันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าให้กินแบบเหมือน เขาก็แนะนำดีค่ะทุกคน ก็ให้เขากินตามปกติที่หมอสั่งเลย ที่แพทย์สั่งเลย เพราะว่าเขาก็ยังไง เป็นเภสัชกรใช่ไหมคะ ที่ตามร้านขายยานะ เขาจะแนะนำดี เขาบอกว่า ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ แต่ว่ามันตัวเดียวกันค่ะ บอกว่ามันตัวเดียวกัน เราก็กลัวว่ากินผิดหรือยังไง แต่นี่แหละค่ะ แต่ว่าเคยฝากไปแล้วค่ะ ซื้อตอนนั้นแผงเดียวเอง คือกลัวมันไม่ถูกเนาะ เราซื้อตอนนั้นแผงเดียว ตอนนี้ซื้อสามแผง แต่จะลองฝากไปให้ ถ้าแบบว่า ยังไงอะ เพราะคนที่บ้านน่ะ คือออนบอกเลยค่ะ ไม่มีตังค์ที่จะซื้อ เพราะว่าสามอันเนี้ย 300 กว่า 300 กว่าบาทนะ คิดเอาค่ะ 200,000 กีบ 300 กว่าบาท เขาไม่มีตังค์ที่จะซื้อ เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้หาอะไร แต่ที่สำคัญก็อาศัยลูกๆนี่แหละค่ะ ที่มาทำงานอยู่ประเทศไทย แล้วก็ซื้อยงซื้อยาฝากไปอะ ตอนนี้ออนจะคิดใหม่แล้วค่ะทุกคน ซื้อยาแต่ก็ไม่อยากให้เขากินเยอะเลยค่ะทุกคน แต่ที่สำคัญก็คือ มันตกใจเลยค่ะ ตกใจราคายาฝั่งลาวกับราคายาฝั่งไทยเนาะ ทำไมมันแตกต่างกันขนาดนี้ แตกต่างกันมากค่ะ ออนคิดเลยคราวนี้ออนจะซื้อยาแก้ปวด ยาแก้ท้องอืด ยาอะไรไปให้คนที่บ้านดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็ได้แบบ เราก็พอหาตังค์ได้ แล้วอีกอย่างราคามันก็ไม่แพง และเราก็ไม่ได้เสียภาษี เราเสียแค่ ค่าฝากแค่นั้นเองค่ะ เวลาเราฝากของ ฝากเสื้อผ้า ฝากแบบของกินของใช้อะไร ออนต่อไปจะซื้อยาไปให้บ้างและ ยื้อยาแก้ปวด ยาอะไรพวกนี้แหละค่ะ เพราะว่าที่บ้านมันก็จำเป็นเนาะ เวลาเขาปวดหัว เขาอะไรหลายๆ อย่าง แต่ก็ถามว่าอยากให้กินเยอะไหม ก็ไม่อยากให้กินเยอะหรอก แต่ก็สิ่งสำคัญก็เราก็อาจจะได้ดูแลทางนี้ด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่บ้านเขาจะเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ เราก็คือห่วงใยเขานั่นแหละค่ะ ห่วงใยแบบคนทางบ้านเนาะ อยากให้คนทางบ้านได้กินของที่ ได้กินยาที่มันแบบว่ายังไงอะ ได้รับมาตรฐานเนาะ ได้รับมาตรฐาน แต่ถามว่าที่ลาวก็ได้ไหม ก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่ออนกินนะ ออนบอกเลยเม็ดใหญ่มาก ยาแก้ปวด <laughs> คือแบบแทบจะกลืนไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> แทบจะกลืนไม่ได้ว่า เอ้ย ทำไมมันเม็ดใหญ่ขนาดนี้ แต่ถ้าที่นี่เนาะ มันก็มีหลายแบบให้เลือก ถ้าเราแบบชอบกินแบบไหน เราก็จะอาจจะซื้อฝากแบบนั้นน่ะ แต่ถามว่าในเซเว่นนะก็มีไหม ที่บ้านก็มีไหม มีค่ะ แต่แค่เราไม่อยากให้พ่อแม่เสียตังค์ เราก็อาจจะซื้อฝั่งนี้ฝากไปให้ทางบ้านดีกว่าเนาะ อนาคตข้างหน้าเราจะได้แบบ พ่อแม่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์กับการซื้อยงซื้อยากิน เราก็ดูแลทางนี้ด้วย โอเคนะคะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและคอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP หน้านะคะว่าออนจะมีแบบเรื่องราวอะไรมานำเสนอ เรื่องราวดีๆ เนาะ ที่เราได้พบได้เจอ ออนก็ขอขอบคุณพี่ๆ มากๆ เลยนะคะ ที่ยังแบบติดตามรับชมออนว่า แล้วก็ชอบในการใช้ชีวิตของคนลาวในไทยเนาะ ว่าแต่ละวันแต่ละวันใช้ชีวิตยังไงบ้าง การเป็นอยู่ การทำงาน การกิน การอยู่เงี้ย พี่ๆ FC ซัพพอร์ตออนเยอะมากๆ เลยค่ะ ถ้าไม่มีพี่ๆ FC ก็คงไม่มีออนเนาะ ออนก็แบบยังไงอะ ถึงจะเหนื่อยจากการทำงานประจำยังไง ออนก็ยังแบบคิดถึงมาลงคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมรับฟัง และพี่ๆ FC ก็ยังสนับสนุนออนทุกๆ ช่องทางเลยค่ะ ขอขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เพื่อจะให้สนับสนุนเด็กน้อยคนนี้มาโดยตลอด ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้เนาะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ